เต็ด นิโคลัส มิเกลสัน สโมสรโอบีโอดิเซ่ สุพนันท์บริรัตน์สโมสรการท่าเรือ FC เอลิสดอเลาะสโมสรบาหลียูไนเต็ด สุพรรณทองสงสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด จักรพันธ์ไพสุวรรณสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด สันติภาพจันง่อมสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด กองกลาง สุภโชคสารชาติสโมสรคอนซาโดเรซัปโปโร พิชาอุทธาสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด บดินทร์ผาลา สโมสรการท่าเรือ FC ปฐมพล เจริญรัตนภิรมย์สโมสรการท่าเรือ FC วรชิต คณิตศรีบำเพ็ญ สโมสรการท่าเรือ FC สารัตอยู่เย็น สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด กฤษดากาแมน สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด เรดลฉ่ำรัศมี สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เจริญศักดิ์วงกร สโมสรเมืองทองยูไนเต็ด วีรเทพป้อมพันธ์ สโมสรเมืองทองยูไนเต็ด รุ่งรัตน์ภูมิจันทึก สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด และชันรงค์คมศรีแก้ว สโมสรชลบุรี FC กองหน้า